เรื่องกินเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับ
ครับ
นิกายเถรวาทที่พวกเรานับถือเนี่ยห้ามกินเนื้อสัตว์ที่เขาฆ่ามาเพื่อเราโดยเฉพาะ เหมือนอย่างเนื้อเนี่ยถ้าคุณเขาฆ่าไม่คุณกินไม่ได้แต่เขาขายให้คนอื่นด้วยก็กินได้แต่ทางมหายานเขาเนี่ยไม่ได้โดยประการทั้งปวง
ครับ
กินเฉพาะผักอย่างเดียวเวลามหายานเขาไม่ได้ออกบิณฑบาต ปลูกผักกินเองปลูกอะไรกินเอง ทำย่อหย่อนคนละอย่าง
ครับ
แต่เรื่องนี้พระเทวทัตเคยทูลพระเจ้า ขอให้พระทั้งหมด ไม่ฉันเนื้อสัตว์ พระเจ้าบอกแล้วแต่ถ้าเขาไม่อยากฉันเนื้อสัตว์ก็เรื่องเขา เขาจะฉันก็ฉันได้ถ้าเผื่อว่ารู้ว่าสัตว์นั้นไม่ได้ฆ่ามาเพื่อเราโดยเฉพาะ ทางฝ่ายใต้เราออกบิณฑบาตเขาอะไรมาให้ ถ้าเราเลือกไม่ไม่ไม่ฉันนู่นฉันก็อดตายฝั่งใต้คือพวกเราหมายความลังกา
อ๋อ อ๋อ
ไทยพม่ามอญ ลาวเขมร
เห็นว่าอย่างที่ไต้หวันก็เป็นในฝั่งมหายานใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ จีนเขารับโดยตรงมาจากอินเดีย
อ๋อ ภิกษุณีเฉาเว่ยอะครับผมว่าท่านท่านมีบทบาทยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ภิกษุณีเฉาเหวยเป็นภิกษุณีที่ หัวก้าวหน้าที่สุดในไต้หวัน อะไรที่ไม่เป็นความยุติธรรมแล้วเธอต่อสู้หมดเลย เธอเป็นคนแรกที่ทำพิธีสมรสให้ผู้หญิงกับผู้หญิงไต้หวันออกกฎหมายนะอนุญาตให้ผู้หญิงผู้หญิงแต่งอยู่กินด้วยกันได้ อันนี้ก็เธอเธอกลับไปหาพระพุทธพจน์ดั้งเดิมเลยนะ เพราะว่า ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม
ครับ
ศาสนายูดาเนี่ยเขาถือว่าการที่เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยเพื่อจะได้ลูก สืบสกุล แต่ฝ่ายพุทธนะการที่คุณเสพสังวาสเนี่ยเพราะว่าคุณมีราคะจริตคุณพยายามต้องฝึก เปลี่ยนจากราคะจริตให้เป็น ลดลดราคะจริตให้น้อยลง จากราคะให้เป็นฉันทะ อยู่กินด้วยกัน เพศเดียวกันแล้วหรือต่างเพศข้อสำคัญคือต้องมาเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ให้รักกันฉันพี่น้องมากขึ้นเรื่อยๆหลักของพุทธเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการอยู่กินด้วยกันไม่จำเป็นจะต้องมีลูก แต่ทางฝ่ายศาสนาอิสลามคริสต์ยูดาเขาถือว่าการ
ครับ
อยู่กินด้วยกันเพื่อจะมีลูกอย่างเดียว
แล้วอย่างกรณีของภิกษุณีที่สู้เพื่อความยุติธรรมทางสังคมพระสามารถเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมือง ได้ได้ไม่ไม่ผิดวินัยใช่ไหมครับ
มันมีข้อห้ามที่ไหนไม่ให้พระมาเกี่ยวข้องการเมือง อย่างอย่างเมืองไทยเนี่ยอ้างว่าพระไม่เกี่ยวข้องกันพระก็อยู่หลังฉากเท่านั้นนะ พระเป็นหัวคะแนนที่แพงที่สุดเลย ปัญหาคือว่าทาง ไต้หวันเนี่ยเขาออกมา ออกมาเกี่ยวข้องการเมืองออกหน้าเลยไม่ได้ไม่ได้ปิดบัง เช่นเขาร่วมกับคริสต์
อืม
ต่อต้านไม่ให้มีคาสิโนเนี่ยพระเราเห็นไม่ไม่เคยทำเรื่องนี้เลยเนี่ยอย่างนี้อย่างอย่างที่เมืองไทยตอนนี้ที่อย่างเนติวิทย์เขาพยายามไม่ไม่รับการเกณฑ์ทหารเนี่ยทางฝ่าย ไต้หวันเขาต่อสู้เต็มที่เลยเป็นสิทธิแต่ละคนเลยถ้าไม่ต้องการจะถูกเกณฑ์ทหารก็มีสิทธิเลยเพราะการเกณฑ์ทหารเนี่ยคุณคุณเกณฑ์คนไปฆ่าคนมันผิดศีลข้อที่หนึ่งเลยแสดงว่าพระในเมืองไทยไม่ได้ทำข้อนี้แสดงพระอยู่การเมืองชัดๆเลยแสดง
อืม อืม
พระอุดหนุนรัฐบาล ซึ่งเป็นรัฐบาลซึ่ง ใช้เงินเป็นอันมากหมดไปกับการซื้ออาวุธงบประมาณเมืองไทยเนี่ยกลาโหมเป็นที่หนึ่งเลย เอาไปทำอะไร
อืม
ไม่มีประโยชน์เลยซื้ออาวุธ พระพุทธเจ้าเองนะ ตรัสรู้แล้วเนี่ยเสด็จอยู่สี่สิบห้าปีเลยบทบาทของท่านการเมืองทั้งนั้น สอนให้คนทำดีให้ละความชั่ว
อืม
เช่นเขาจะทำบุญกันข้าง งูคว้าควายไปร้อยร้อยตัวท่านก็ไปห้ามนี่การเมืองทั้งนั้นภิกษุเนี่ยแปลว่าผู้ขอ
ครับ
ก็แปลว่าขอทานนะเขาให้อะไรมันก็ต้องกินอันนั้นนะแต่ถ้ารู้ว่าเขาฆ่ามาเพื่อคุณอย่างเดียวกินไม่ได้
อืม
แต่เขาทำกับข้าวกินกันเองเนี่ยแล้วก็เข้ามาแบ่งให้คุณกินคุณก็กินอย่าไปจู้จี้อย่าไปจู้จี้เรื่องกินกินสักแต่ว่ากินเพื่อ
อืม
ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้เท่านั้นเอง คุณจะเห็นใช่ไหมเป็นพระก่อนจะฉันฉันจะสวดปฏิสังขายโย นิโสปิณฑปาตังที่ข้าพเจ้ากินอาหารที่ขอมาจากบิณฑบาตเนี่ยกินเพื่ออะไรเพื่อระงับความหิว เพื่อให้ร่างกายดำรงคงอยู่ได้ไม่ได้กินเพื่อความอร่อยไม่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวใจเลย จะมีข้อสวดสี่ข้อเลยนะ หนึ่งก่อนจะกินอาหารสองก่อนแต่ใส่เครื่องนุ่งห่มสามก่อนจะที่อยู่อาศัยสี่ ยารักษาโรค สี่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเพื่อความดำรงชีวิตอยู่ได้ ให้รู้เท่าทันทั้งสี่อย่างนี้
อืม สติภาพสวัสดิภาพสัตว์นะครับอาจารย์มองเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างอย่างไรบ้างครับ
มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับแต่เราเป็นสัตว์ซึ่ง พูดจาได้มากกว่าสัตว์ทั้งหลายเท่านั้นเอง สัตว์ทั้งหลายเขาก็อย่างอย่างช้างเนี่ยมีชีวิตใกล้เคียงมนุษย์ที่สุด ตัวตัวเขาอาจจะใหญ่โตกว่ามนุษย์แต่เขารู้เรื่องมนุษย์ที่สุดสิ่งเดียวที่ช้างทำไม่ได้คือพูดไม่ได้ นอกนั้นเหมือนมนุษย์ทั้งหมดเลย
ครับ
ช้างเนี่ยเขาจะไม่ทำงานจนจนอายุสิบขวบ พอหกสิบแล้วเขาหยุดทำงานเหมือนมนุษย์เลย แล้วก็รักใคร่กับมนุษย์มาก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 มายสัตว์บางบางชนิดเนี่ยใกล้เคียงมนุษย์มาก หรือลิงก็มันเกือบเหมือนมนุษย์เลยลักษณะร่างกายของลิงก็เหมือนมนุษย์เลยสิ่งอย่างนี้เขาพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงไม่แบ่ง
อืม
ว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการฆ่าสัตว์ผิดทั้งนั้น
ถ้าในกฎของสงฆ์พระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามแล้วพระพุทธองค์ท่านส่งเสริมให้คนแบบเลิกกินเนื้อสัตว์ไหมครับถ้าเกิด
โอ้แน่นอนท่าน
เออ
ส่งเสริมเนี่ยท่านเห็นว่าการพระนั่นน่ะอย่าว่าแต่ฆ่าสัตว์นะพระนั้นแม้ก็ต้นหมากรากไม้ก็ไม่ได้นะ พระตัดต้นไม้นี่ก็ผิดแล้ว ต้นไม้มีสิทธิ์ที่จะงอก แต่ฆราวาสต้องตัดเพราะว่ามันถ้าเราไม่ตัดต้นไม้เราอยู่ไม่ได้ คือศาสนาพุทธเป็นศาสนาซึ่งเอามาประยุกต์ใช้ให้ได้ผลในทางสังคม
อืม
บางอย่างทำเกินเลยไปไม่ได้ อย่างพระไม่ได้เลยนั้น ขุดดินก็ไม่ได้เพราะขุดขุดดินมันไม่ใช่เดือนมีกิ้งกือต่างๆไม่ได้เลยพวกทิเบตเนี่ยพระทิเบตไม่มีทางจะขุดดินได้เลย
อ๋อครับ
พระพุทธเจ้าถือว่าสัตว์กับมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ท่านให้เกียรติกับสัตว์ และเมื่อพระพุทธเจ้าที่พระที่โกสัมพีทะเลาะกันนะ ท่านเห็นพูดกับมนุษย์ไม่รู้เรื่องท่านไปอยู่ในป่า ก็เนี่ยช้างกับลิงมามาดูแลท่านเลย ช้างก็หา หาผลไม้มาลิงก็หาน้ำผึ้งอะไรมาถวายท่านเพราะฉะนั้นท่านสนิทกับกับกับพวกสัตว์ต่างๆมาก ปีเตอร์ซีเกอร์เขาบอกการปฏิวัติเนี่ย จะไม่มีทางสำเร็จ แต่ถ้ามนุษย์ยังยังเอาเปรียบสัตว์อยู่เพราะสัตว์มีจำนวนมากกว่ามนุษย์เยอะแยะเลย แล้วมนุษย์จะมาเอาเอาเอา สนใจเฉพาะพวกตัวเองอย่างเดียวมันแสดงเห็นแก่ตัวมาก ปีเตอร์ซีเกอร์เขาถือเลยนะการจะปฏิวัติทั้งหมดเนี่ยจะต้องเริ่มจากเป็นมังสวิรัติเลยเห็นตรงกับภิกษุณีเฉาเว่ยเลย
ทำไมเขาถึงมองว่าการปฏิวัติควรเริ่มจาก สวัสดิภาพสัตว์เหรอครับ
ก็สัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอะ ไม่เรามาเห็นแก่ตัวขนาดนี้แล้วก็ควรจะเห็นแก่ตัวสัตว์ทุกชนิดเลย
อ๋อ คือมองว่าเอ่อเราก็เป็นสัตว์แล้วก็สัตว์เดรัจฉานทั่วไปก็เป็นสัตว์เหมือนกันก็เท่าเทียมกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ อย่างที่ตำหนักขององค์ทรารามะเนี่ยนะฮะกว้างมุงลวดทั้งนั้นนะมันมีแมงวันมียุงเนี่ยท่านท่านจะตักไปปล่อยข้างนอก พระทิเบตจะไม่ตบยุงไม่ไม่พระไทยแต่ก่อนก็เข้มงวดนะตอนตอนหลังเนี่ยเราถูกบริโภคนิยมเราลืมไปเนี่ยพระธรรมานิฉีดดีท็อกกัน
ครับ
แมลงแมลงตายหมดเลยไม่ได้เลยแต่ก่อนนี้ อาจารย์ผมเนี่ย ที่นอนท่านมีเลือดนะแต่ก่อนเลือดมันกัดเก็บเลือดใส่ใส่ใส่กลักไม่ขีดนะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปปล่อยเลือดตัวเล็กๆเนี่ยมันกัดท่านเนี่ยแล้วยุงเนี่ยตบไม่ได้เลยพระแต่ก่อนนี่ท่านท่านท่านเข้มงวดกันมากเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นปาณาติบาต
อืม
เมื่อผมบวชมาบวชเณร เจ็ดสิบกว่าปีมาแล้วเจ็ดสิบปีมาแล้วสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
พระจะต้องมีที่กรองน้ำนะเนี่ยน้ำเนี่ยจะฉันน้ำไม่ต้องกรองน้ำ ไม่มีสัตว์ติดเข้ามา แล้วเวลาจะบวชเนี่ยต้องมี ที่กรองน้ำเป็นส่วนหนึ่งของอัฐบริขารเลย คือพุทธศาสนิกเนี่ยเบื้องต้นที่สุด ต้องเข้าใจเรื่องศีลห้า ศีลห้าเป็นเป็นจุดต้นเริ่มต้นที่สอนให้เราไม่เอาเปรียบตัวเองไม่เอาเปรียบผู้อื่นการฆ่าสัตว์เนี่ยเราไม่ได้เอาเปรียบแต่เฉพาะสัตว์นะครับ ยิ่งฆ่ามาเรามีความ โทสะจริตมากเสียกับเรามากเท่านั้น ยิ่งฆ่ามากก็ยิ่งอันตรายเท่านั้น เพราะฉะนั้นการฆ่าไม่ใช่เขาเดือดร้อนอย่างเราเองก็เดือดร้อน
ครับผม
ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องชีวิต ศีลข้อที่สองเรื่องของทรัพย์สิน คุณไปขโมยเขาเดือดร้อน
ครับ
แต่คุณเองก็เพิ่มโลภจริตมากขึ้น นะคุณเห็นไหมไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยมันโกงจนมันมันหน้าด้านไปแล้วมันไม่มันไม่รู้สึกผิดเลย นี่มันผิดพื้นฐานเลยส่วนสามเป็นเอาเอาเอาเปรียบทางเพศเพศเดียวกันแล้วต่างเพศหรือหรือสัตว์อะไรก็เอาเปรียบไม่ได้ทั้งนั้นข้อที่สี่เนี่ยเรื่องเรื่องคำพูดคำพูดบางทีเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าข้ออื่นอีกเพราะอย่างเราฆ่าแล้วก็ตีนะพูดเราสามารถพูดให้ปลุกระดมให้คนฆ่าคนได้เป็นแสนแสนเป็นล้านเลยยิ่งสมัยนี้มีสื่อต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้หกตุลาเกิดขึ้นเนี่ยเพราะคนมันเชื่อเลยมันโฆษณากันว่าเด็กธรรมศาสตร์เป็นยวน
ครับ
แล้วทำไมแล้วมีสิทธิ์อะไรไปฆ่ายวนเขา เนี่ยมันมันชาตินิยมก็มาเกี่ยวข้องไม่ชาตินิยมเกี่ยวข้องไม่ไม่คำนึงถึงเลย เรื่องความความเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยเนี่ยอันตรายมาก
ระบบปศุสัตว์เนี่ยคือเขาเลี้ยงมาเพื่อเอามาให้กับคนทั่วไปได้กินโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับเราถือว่ามันเป็นการเจตนาฆ่าเพื่อเราหรือเปล่าครับอาจารย์
โอ้แน่นอนคนลืมไปนะครับเนื้องัวที่เรากินกันเนี่ยต้อนมาจากอินเดียเลยนะเพราะคนอินเดียเขาไม่กินเนื้องัว ไปซื้องัวที่อินเดียมันถูกต้อนมาจากอินเดียผ่านพม่ามาทรมานขนาดไหนมา บางทีก็เดินมาบางทีขึ้นขึ้นรถเอามา เนี่ยที่เมืองยวนเนี่ยซื้อหมาเมืองไทยนะครับเพราะคนยวนชวนยวนชอบกินหมา เนี่ยซื้อไปทีละเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษของการกินสัตว์เนี่ยมันทำให้สัตว์เขาเดือดร้อนมากเลย ถ้าเราอยากจะรู้อะไรให้กว้างไกลก็ต้องอ่าน ไม่งั้นเราก็จะรู้เฉพาะเรื่องเมืองไทยเท่านั้นเอง
อืม
เห็นเลยกรณีกรณีเนี่ยภิกษุณีเฉาเว่ยอยู่ที่ไต้หวันพีเตอร์ซีเกอร์อยู่ออสเตรเลียเลยคนละมุมโลกเลยแต่ทำไมเขาเห็นตรงกัน เพราะเขามีความ เมตตากรุณาเป็นพื้นฐาน เพราะมนุษย์เราเนี่ยสิ่งประเสริฐสุดของมนุษย์คือความเมตตากรุณามันเป็นความรักความรักจะกระจายไปเมตตาท่านบอกเรารักประการแรกเนี่ยให้รักลูกของเราก่อน เนี่ยมารดาเนี่ยสละชีวิตเพื่อลูกได้ฉันใดท่านบอกขยายความเมตตาไปยังสรรพสัตว์ชั้นนั้น รักรักลูกของเราได้ก็รักลูกคนอื่นได้ รักลูกคนอื่นได้ก็รักสรรพสัตว์ได้เนี่ยขยายศาสนาพุทธนี่เริ่มจากสิจุดง่ายๆใกล้ตัวขยายไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยสำคัญที่สุดมนุษย์อยู่ได้เพราะความรักพระเจ้าบอกเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกแต่มีเมตตามันไม่มีฆ่าฟันกันนี่
ครับ ครับผม
ในเวลานี้มันฆ่าฟันกัน และฆ่าฟันกันมันขายอาวุธเนี่ยมันกำไรมากเหลือเกิน เนี่ยอันตรายมากคนมองไม่เห็นเลยนะครับมันต้องไปด้วยกันนะครับศีลสมาธิปัญญา
ครับ ครับผม
อย่างเดียวไม่ได้หรอก เริ่มจากศีลคือหนึ่งคุณต้องมีความเป็นปกติศีลมันเป็นไวยพจน์กับปกตินะ
ครับ
ปกติคือไม่เอาเปรียบตัวเองไม่เอาเปรียบผู้อื่นแล้วทำไงก็พยายามลดความโกรธนั่นแหละเมตตาพยายามลดความโลภ
ครับ
นั่นศีลข้อที่สองพยายามลดราคะศีลข้อที่สามการโกหกตอแหลข้อที่สี่ส่วนศีลข้อที่ห้าเนี่ยท่านสอนให้เจริญความไม่ประมาท ไม่ใช่เรื่องกินเหล้ากินยาถ้ากินเหล้ากินกินเบียร์ไม่เมาไม่ไม่ไม่ปัญหา แต่คุณไม่ต้องกินเหล้าก็ได้เนี่ยคุณสมาทานว่าศาสนาพุทธดีที่สุด เอาเปรียบศาสนาอื่นนี่ก็ผิดแล้วไม่เจริญความประมาทคนที่มีแต่ความประมาทเป็นเจ้าเรือนเนี่ยผิด นี่
อืม
เข้าใจสาระของศีลศีลปกติ ที่คุณจะปกติได้จริงๆเนี่ย
ครับ
คุณต้องรู้จักสมาธิ เพราะปกติเนี่ยคุณจะใช้ความคิดหัวอย่างเดียวไม่ได้ สมาธินี่มันลมหายใจ
ครับ
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์คือลมหายใจท่านถึงสอนให้รู้แลเรื่องลมหายใจเพราะลมหายใจนี่คุณฝึกได้นะฝึกจากความเกลียด ให้เป็นความรักปิดจากความโลภไม่เป็นการให้เนี่ยลมหายใจจะอานาปานสติเนี่ยลมหายใจเพราะที่เราเรียนฝรั่งเรียนหัวสมองอย่างเดียวลมหายใจเป็นพื้นฐานและจากเนี่ยสมาธิเนี่ยฝึกจนละเอียดอ่อนนะเข้าถึงตัวปัญญาปัญญาคือคุณเห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริงที่เราเห็นมันไม่จริง
ครับ
เรานึกว่าเป็นจริง
ครับ
ทั้งทีหลังท่านสอนไม่ไม่ไม่ยึดตัวเราไม่เรื่องจริงจังไม่ไม่จริง ตัวเรามันเป็นรูปกับนามสองวันเราตายตัวเราก็หมดไปแล้วศาสนาพุทธคริสต์สอนให้เข้าใจเรื่อง ความจริง ที่พิจารณาได้เองไม่ต้องเชื่อคุณไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้
ถ้าเข้าใจว่าอย่างในมหายานนะครับอาจารย์เขาก็จะเน้นเรื่องของการฝึกความกรุณาใช่ไหมครับ
มันแตกมันแตกต่างข้อปลีกย่อยเท่านั้นเอง ปัญญาเนี่ยมัน ให้ เห็น สิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริงเมื่อเห็นจริงๆที่เป็นจริงแล้วก็เห็นว่า ความรักมันจะเข้ามาเป็นพื้นฐานแทนความเห็นแก่ตัว กรุณาเนี่ยคือเป็นความรักที่ความเห็นแก่ตัว เราเห็นแก่ตัวเนี่ยเรากรุณากับตัวเราคนเดียว
ครับ
กรุณาต้องแผ่ไปทั่ว แผ่จากไหนก็เริ่มจากเมตตาก่อนเมตตาคือรักรักใครรักตัวเราเองก่อนรักตัวเรารักลูกเรา รักพี่น้องเรา
ครับ
ขยายไป รักสรรพสัตว์แต่กรุณาเนี่ย มันยิ่งกว่ากว่าเมตตาเพราะกรุณาต้องเข้าใจคนที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเรา คุณเอาเงินไปช่วยขอทานมันไม่ช่วยแล้วขาดช่วยเขามือหนึ่ง ต้องเห็นเลยที่เขาเป็นขอทานเนี่ย เพราะโครงสร้างทางสังคมเราเปรียบเขา เนี่ยกรุณา คุณต้องเข้าไปร่วม ร่วมรับทุกข์กับเขานั่นคือกรุณาไม่ใช่ไปเอาผ้าห่มไปแจกอันนี้เป็นของเล่น คนไทยทำเป็นของเล่นใส่บาตรเป็นของเล่น
ครับ
กรุณามาเราต้องเข้าใจคนยากคนจนแล้ว ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนยากคนจนนั่นคือกรุณาและเมื่อคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนยากคนจนเท่าไหร่คุณจะถูกกระทืบถูกเอาเปรียบมากเท่านั้นตอนนี้คุณใช้มุทิตาแหละ ฝึกไม่เกลียดคนที่กระทืบคุณ อันนี้จะต่างจากมาร์กซิสมาร์กซิสต้องเอาต้องเอาเอาเอาพวกนั้นฆ่ามันให้หมดเราไม่
ครับ
เราเราต้องรักเขาด้วยรักเขาทั้งที่เขากระทืบเราแล้วฝึกนะถึงจะถึงอุเบกขาอุเบกขาเนี่ย เมื่อจิตคุณแน่นิ่งแล้วเขาชูอ๋อตอนต้องใช้เมตตาตอนนี้ตอนนี้ต้องใช้กรุณาตอนนี้ต้องใช้มุทิตาอุเบกขาไม่ใช่ทำเฉยๆไม่ทำนั่งนั่งอยู่นั่งอยู่บนบนหอคอยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคนเข้าใจผิดหมดเลยนี่พรหมวิหารเนี่ยท่าน ท่านบอกอยู่อย่างพรหมเนี่ยเราเป็นพรหมเลยนะ คือรู้จักใช้ความรัก เอาความรักมาร่วมกับสรรพสัตว์ไม่ใช่มนุษย์แม้สัตว์ที่เขาถูกรังแกเนี่ยเราต้องกรุณาเขา เรามีมุทิตาแบบนี้พื้นฐานเลย อย่างองค์ไทยรามะเนี่ยเขาถือว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ของความกรุณาเลย
ครับ
พวกทิเบตเขาเชื่อเลยท่านเป็น พระอวโลกิเตศวรกลับชาติมาเกิด พระอวโลกิเตศวรนั่นก็คือบุคลาธิสารของความกรุณานั่นเองพระพุทธกรุณาคนไม่เข้าใจไง
อืม
พอทำเป็นรูปคนเข้าใจ และยิ่งทำเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมยิ่งคนยิ่งเข้าใจใหญ่เพราะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะ มีความกรุณามากกว่าผู้ชาย
ครับ
เห็นไหมแล้วแต่คุณจะเข้าใจแต่พระเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยไปถึงไปถึง ญี่ปุ่นกลายเป็นผู้ชายแค่แคนนอนที่ที่ญี่ปุ่นเห็นเคยเคยซื้อกล้องแคนนอนไหม
ครับเคยเห็นครับผม
นั่นแหละกล้องนั้นมันเอาชื่อพระโพธิสัตว์มาตั้งนะ แล้ววัดวัดที่ผมไปในวัดนี้เขาศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนี่ยแคนนอนมันตั้งไอ้คนที่มันมันทำทำไอ้กล้องเนี่ยมันเอาเอาชื่อโพธิสัตว์มาตั้งแคนนอน
อ๋อ
คือระบบสมัยนี้มันเอาชื่อพระมาหากินกัน ผมก็ดีใจนะคุณเป็นคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องพวกนี้แต่คนสนใจจับอะไรก็ตามจับสาระให้ได้แล้วสาระที่แท้ก็มีอย่างเดียว พยายามลดความเห็นแก่ตัวเพิ่มความรักให้คนอื่นมากกว่าตัวเองเพิ่มความรักให้สัตว์อื่นมากกว่าตัวเองและความรักนี้ไม่ใช่เฉพาะสัตว์ต้นไม้แล้วก็ต้องรักพุทธเจ้าสอนเลยนะมนุษย์นี่ต้องเรียนจากต้นไม้ด้วยนะต้นไม้เนี่ยเนี่ยคุณดูสิกว่าจะงอกขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีรากมนุษย์ก็ต้องเอาอย่างต้นไม้ต้องมีรากเราต้องมีสัจจะมีพื้นฐาน
อืม
แล้วงอกขึ้นมาต้อง ธรรมะต้องปรับต้นไม้เนี่ยรากต้องปรับจะเข้ากับดินให้ได้
อ๋อ
เข้าไม่ได้มันไม่ขึ้น
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสัจจะธรรมะและธรรมะเนี่ยมันจะขึ้นมาต้องมีขันติเพราะจะถูกลมถูกพายุถูกอะไรมันจะทนอยู่ได้และพอต้นไม้เติบใหญ่แล้วต้นไม้ให้อย่างเดียวนะเนี่ยเนี่ยขนาดในนาเนี่ย
ครับ
เขาให้ร่มกับผม มีลูกออกมาก็มีนกมากินมีกระรอกมากินต้นไม้ก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมนุษย์จะเอาอย่างต้นไม้ในต้นไม้ก็มีคุณกับเรา
ครับ
สัตว์ก็มีคุณกับเรา สำคัญไหม